นี่ครับนี่คือแมตช์ที่ผมได้แข่งกับ supporter นะครับคือรายการ supporter นะฮะในรอบรองครับผมนี่ครับ rank พันแปดเลยนะครับทุกคนนะอันนี้คือแบบก่อนจบภาคประมาณวันสองวันนะครับผมผมแข่งนะฮะ เกือบจะไม่ทันตอนจบภาคด้วยนะครับทุกคนนะอันนี้คือทีมผมนะให้ดูคร่าวๆเลยนะครับผม แล้วต่อมาครับนี่คือทีมของ supporter กัน supporter ของผมนะครับที่ rank พันแปดนะครับทุกคนนะ บอกเลยโคตรเจ๋งโคตรโหดครับทีมโหดจัดๆครับผมโหดจริงไปครับลุยกันครับผมนี่ครับเข้ามาในเกมนะครับทุกคนนะขออภัยด้วยนะครับที่ผมลงคลิปนี้ช้ามากๆนะครับผมเพราะว่าผมได้แบบไปดูบ้านใหม่ครับผมว่าผมจะย้ายบ้านนะครับแล้วเลยทำคลิปช้าอะไรล่าช้าทุกอย่างนะขออภัย supporter ที่ผมจะลงคลิปให้ด้วยนะครับนี่ครับมาลูกแรกครับผมผมเขี่ยมาครับแล้วก็ลูกนี้เข้าทางพยาวผมยิงเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมนี่ฮะมาช็อตต่อไปผมจะเอาเป็นไฮไลท์ไฮไลท์มาให้ผู้ชมดูกันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นภาค สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เลยนะครับ เน้นเปลี่ยนนะฮะนี่ครับเป็นแค่ปั่นหน้ากรอบโค้งๆครับผม โอ้โห นี่ครับมาเป็นช็อตต่อไปฮะต่อไปช็อตนี้เอายังไงเอ่ยเจอราร์ดส่งไปให้กาก้าครับผมกาก้าแทงให้มาคันแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดตบกลับมาทีนึงแล้วส่งให้ลุงลูมและยิงเช็ดคานไปอย่างสวยงามครับผมสวยจริงฮะนี่ไงดูภาพช้าครับทุกคน และตอนนี้ครับผมเอ่อคงไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิด เหมือนกับ ที่แบบน้องๆที่มันดูในผม stream หรือเปล่านะฮะเขาชอบภาคใหม่กันมากกว่านะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะเนี่ยมาดูที่ช็อตต่อไปครับผมกาก้าส่งไปแรชฟอร์ดยิงอื้อหือเช็ดคานออกไปฮะเกือบโดนอีกแล้ว บอกเลย นี่ครับบอกคุยเรื่องนี้กันนะฮะคือ eFootball เนี่ยผมบอกเลยภาคใหม่จริงๆก็สนุกนะครับผมแต่เรื่องการครองบอลเรื่องการแย่งบอลมันยากขึ้นมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังคลิปนี้นะฮะ ต่อครับผมมาที่ลุงลูมฮะอ้าวเอาอะไรกาก้ายังไงต่อกาก้าได้หรือเปล่ากาก้าแทงไปให้ลุงลูมลุงลูมยิงฮะโอ้ตามน้ำสวยงามครับผม บอกเลยฮะว่าตานี้ ผมน่าจะโดน หลายเม็ดอยู่ฮะ <laughs> นี่ครับอันนี้คือแบบก่อนจบภาคนะครับสงสัยเพื่อนๆคงคิดถึง PES สองพันยี่สิบเอ็ด กันด้วยนะครับผมถ้าใครคิดถึงนะฮะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับทุกคนนะ PES สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีคนคิดถึงกันมากมายเลยนะครับผมด้วยเรื่องระบบด้วยเรื่องความเคยชินอะไรต่างๆนะครับผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่คิดถึงเหมือนกันนะฮะแล้วดูช็อตนี้ผมมาที่ยาวเจียไปริมเส้นแล้วก็ยิงเสาแรกครับผมโอ้โห ข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายฮะ โอ้โหแบบสุดจัดครับใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีอะไรดีเยอะแยะครับผมแต่มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่เอ่อมีทั้งสองภาคนะครับผมทั้งภาคใหม่และภาคเก่านะครับ นี่ครับมาที่ช็อตนี้ครับผมผมโดนนำอยู่หนึ่งประตูต่อสองนะครับช็อตนี้ เดวิดวิแฮมเปิดโค้งโค้งมาแล้วก็ กาก้าครับโหม่งเสาสองคนเดียวชิวๆเลยฮะ สวยงามเลยครับผม ตอนนี้ครับขอคุยเรื่องนี้ต่อนะฮะ บอกเลยว่า eFootball ก็มีคนเลิกเล่นไปเยอะเหมือนกันนะครับผม มีคนทั้งที่ไม่ได้ไปต่อครับ แล้วก็ทั้งที่ไม่ชอบในระบบของ eFootball นะครับ คือระบบของภาคใหม่นั่นเองนะครับผม หลายๆคนเลยนะฮะ ถ้าใครแบบไปต่อหรือไม่ไปต่อยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยพูดคุยแชร์ประสบการณ์อะไรกันได้นะครับผม นะฮะ ถือว่าคลิปนี้ก็ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแบบ เอ่อ เราคุยกันสนุกสนานละกันนะครับผม แล้วก็ดูไฮไลท์เล่นๆไปนะครับ ในรอบที่ผมแข่งนะฮะ แต่บอกเลยว่าน่าจะโดนยับฮะ บอกเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แบบผมปล่อยลงไปใน YouTube นะครับ ผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆ เยอะๆ เยอะๆ แล้วนะครับผม จะได้ให้เพื่อนๆได้ชมคลิปกันนะฮะ ทั้งคลิป eFootball ด้วยนะครับผม นี้คือแบบผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะอะไรฮะ จะบอกให้ฟังกันนะทุกคนนะ คือเราพูดคุยกันเลยนะฮะ แต่ลูกนี้ผมโดนยิงก่อน หรือเปล่าไอ้โดนยิงฮะ เรียบร้อย ลุงลูมยิงจนสาวครับผมชิ่งไปหา แล้วฟอร์ดหน้าประตูครับ โดนซ้ำไปเรียบร้อยฮะ ที่ผมไม่ได้เล่น eFootball บ่อยๆนะครับ เหมือนเขาแบบเหมือนแต่ก่อนใช่ไหม เพราะว่า อ่า วันที่ผมแข่งเนี่ยฮะ ผมไปดูบ้านด้วยครับผม ไปดูบ้านผมจะย้ายบ้านนะครับทุกคน ไปดูต่างจังหวัดนะฮะ จะย้ายบ้านไงปุ๊บ แล้วแบบดูมาปุ๊บผมกลับบ้านเก่ามา ผมก็ต้องเตรียมจัดของฮะ แล้วของที่บ้านเก่าผมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม ก็เลยแบบไม่ว่างครับ แบบเรา stream แล้วเราก็เคลียร์ฮะ ช่วงเย็นก็ stream ครับผม ช่วงเย็นช่วงเช้าก็ stream ครับผม แล้วก็เคลียร์ของช่วงบ่ายๆผม โอ้โห ลูกนี้ฮะ ลูกที่ห้า โดนชิปเหนือเหนือข้ามหัวครับผม โอ้โห โหดจริงๆครับคุณออกเมเดีย ถือว่าเป็นการแก้แค้นได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับผมนะ ผมเคยเจอคุณออกเมเดียในรอบหนึ่งในตอนกระชับมิตรขับนะครับผม บอกเลยโคตรมันนะฮะ นี่ครับผมเปิดไปเสาสองไปแค่ครับผม แล้วก็โขกฮะ โอ้โห ไมเคิลโอเว่นนิดเดียวครับทุกคน เกือบสวยงาม แต่นิดเดียวจริงๆฮะ โคตรเอาบอกเลย นี่ครับ มาที่ <coughs> ไม่มีช็อตต่อไปแล้วฮะ อันนี้คือจบเกมแล้วผมโดนยำเละเทะฮะ หนึ่งประตูต่อห้าครับผม บอกเลยว่า อ่า อันนี้น่าจะเป็นนัดที่ผมเล่นตาสุดท้ายก่อนที่จะอัพภาคด้วยครับทุกคน นะครับ เพราะว่าผมแบบเล่นไปปลายภาคเลยฮะ นี่ครับผม แล้วก็โดนลุงลูมและฟอร์ดกาก้ายำไปเรียบร้อยฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วนี่ครับผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ เรื่องใหม่ๆนะครับผม อันนี้คือเราไม่พูดคุยมานานนะฮะ เพราะผมลงคลิปแค่ช่วงแรกๆใช่ไหม แต่ผมลงคลิปค่อนข้างเยอะๆนะฮะ ประมาณ สี่ห้า คลิปเลยทีเดียวนะครับผม ลงไปประมาณ ไม่ภายในประมาณสามวันนะครับ ลงไปประมาณห้าคลิปที่ผมจำได้นะ แล้วนับตั้งแต่ตอนนั้นครับผมก็ได้หยุดลงมายาวๆจนถึงตอนนี้เลยฮะ เพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมแบบไปดูบ้านมาแล้วผมก็จะย้ายบ้านก็เลยต้องเคลียร์ของที่บ้านเก่านะครับผม แล้วของค่อนข้างเยอะมากๆฮะ ก็เลยเคลียร์เป็นเดือนครับผม แล้วตอนนี้ผมย้ายอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้พร้อมเต็มระบบฮะ เดี๋ยวอ่าอีกไม่นานก็จะเปิดกล้องใน stream ด้วยนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับ ใน Facebook นะครับผมชื่อ KAMPON X9 เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว TikTok นะครับผมจะลงคลิปเหมือนกันนะฮะ คือแบบไม่ได้ลงคลิปทุกอย่างเลยครับ นานมากครับผม เนื่องจากมีงานตรงนี้นี่เองครับผมนะ เดี๋ยวนับจากตอนนี้ฮะผมจะลงคลิปยาวๆแล้วผมลงคลิปสอนเรื่องการบังคับตัวผมยังไม่ได้สอนเลยนะฮะ ผมพูดไว้ตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรอกันได้เลยครับผม ผมเริ่มจะแกะออกเยอะแล้วครับทุกคน แต่ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ เพราะว่าผมว่า เอ ไอ มันแย่จริงๆครับผม ผมบังคับอะไรแบบบางทีมันแบบ มันไม่ยอมเดินให้ มันไม่ยอมเข้าสองตัวให้ฮะ แต่เรื่องการบังคับนักเตะถือว่าค่อนข้าง ดีในระดับที่ผม พึงพอใจเลยครับ เดี๋ยวผมมาทำจะจะมาทำคลิปสอนการวิ่งให้ดูนะครับผมแบบสอนละเอียดเลยนะฮะ รอติดตามได้เลยครับผม แล้วก็เรื่องต่างๆนะครับ รู้อะไรก็จะมาบอกกันใน YouTube ให้หมดเลยนะครับ ก็ฝากไปติดตาม stream กันด้วยนะฮะ เกมอื่นก็มี stream เหมือนกันนะครับผม แล้วในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะ stream FiveM นะผมมาติดตามกันด้วยนะครับ บอกเลยนะฮะว่าเล่นแบบแนวมันๆ คนดูอาจจะชอบแน่นอนครับผม ในเรื่องการต่อยตีนะฮะ <laughs> โอเคก็ฝากมา support กันด้วยนะครับผม แล้วขอบคุณนะครับเอ่อคลิป ที่ผมลงไปเมื่อไม่นานนี้นะฮะ ก็แบบมีผู้ติดตามเยอะมากขึ้นนะครับผมก็ฝาก support กันดูกันทุกๆคลิป แล้วก็ติดตามกันไปนานๆด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ เร็วๆนี้ผมลงบ่อยๆ ทุกๆคลิป ทุกๆวันแน่นอนครับผม แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ